สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเอกในช่อง Djung TV นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะไปเที่ยวงานสงกรานต์ที่วัดไทยในอเมริกานะครับปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีที่เขาเปิดเต็ม 100% นะครับคือเรียกว่าจัดงานเต็ม 100% ครั้งแรกนะครับตั้งแต่โควิดมาวันนี้นะครับเราก็จะไปวัดที่อยู่แถวแถวบ้านผมนะครับจริงๆแล้ววัดไทยในรัฐวอชิงตันเนี่ยมีหลายหลายวัดด้วยกันคุณผู้ชมแต่ว่าทางด้านบ้านผมเนี่ยก็เรียกว่าทางใต้อยู่ทางใต้นะครับเราก็จะเรียกกันว่าวัดใต้นะฮะที่เราจะไปวันนี้แล้วก็มีทางเหนือนะครับคนไทยที่อยู่ด้านทางเหนือเนี่ยก็จะไปอีกวัดหนึ่งอันนั้นก็คือวัดอะตัมอยู่อีกเมืองหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ไปถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับว่าสงกรานต์ปีนี้นี่จะเป็นยังไงบ้างแต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า ถึงแม้แดดจะออกวันนี้นะครับแต่ว่าสงกรานต์ที่อเมริกาของเรานี้อากาศตอนนี้ที่ผมเช็คล่าสุดเนี่ยประมาณ10องศาเซลเซียสนะฮะคุณผู้ชมก็เรียกว่าเป็นสงกรานต์แบบหนาวๆของเรานะฮะตอนนี้เรามารับคุณตานะครับก็เดี๋ยวจะ คุณตาไปด้วยนะครับ คุณตาเรียบร้อยแล้วครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ เรามาถึงวัดแล้วนะครับแต่ว่าวนเข้าไปที่วัดแล้วไม่มีที่จอดเลยดูนะครับวันนี้คนเยอะจริงๆนี่คือออกมานอกวัดแล้วนะครับที่จอดรถ สองข้างทางนี่คือคนที่จะไป งานสงกรานต์วันนี้ปีนี้นะครับเนี่ยนะฮะยาวมานี่เลยนะฮะ เราจอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ นู่น โหแล้วรถ เดินระวังนะเราต้องเดินหลบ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 เข้ามาหน่อย โอเค เดินได้อีกหน่อยแล้วก็ต้องหลบนะ ไปเร็วเร็วเร็ว แต่ว่าปีนี้นี่คนเยอะจริงๆนะ คุณผู้ชมดูเมื่อกี้เรามาวนตรงนี้นะ ไม่มี ที่จอดรถเลยตรงนี้จำได้ไหมฮะที่เคยมาถ่ายตอนช่วงโควิดอ่ะ อ้าวกลับแล้วเหรอเนี่ย
ไม่เพิ่งมา
อ๋อเพิ่งมา
เอาของไปเก็บก่อน พี่จอดข้างนอกเนี่ย
โอ้ผมก็จอดไกลเดินหอบเลย
โอเค
<laughs> เดี๋ยวเจอกันครับ คุณผู้ชมนี่นะวัดวอชิงตันพุทธวนาราม ช่วงโควิดที่เรามาถ่ายนี่คุณผู้ชมเห็นไหมที่จอดรถเหลือเต็มที่เลยนะ วันนี้นี่แน่นเอียด คนที่ขับเข้ามานี่ต้องผมว่าต้องวนออกไปจอดไปหาที่จอดใหม่นะเนี่ย นี่เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูในนี้ นี่ดูบรรยากาศข้างใน โอ้ โอ้โหดูนี่ล้นออกมาตรงนี้เลยฮะ ดี นี่คุณผู้ชมในนี้นะครับเรามาจัดอาหารกันดูโอ้โหวันนี้นี่แบบเยอะมากๆ อ้าวพี่หน่อย
สวัสดีครับเอก
<laughs> ออกกล้องนะออกกล้องนะ
โอเคจ้า
เมื่อกี้ถามพี่เขาที่เขาช่วยที่วัดเนี่ย พี่เขาบอกว่าปีนี้คือปีแรกนะครับที่แบบจัดเต็มนะครับเต็มร้อยแล้วก็คนมาเยอะมากเลย <laughs> ครับท่านวันนี้ปีนี้จัดยิ่งใหญ่ต้องมาเก็บภาพหน่อยฮะ
ปีนี้ครบรอบ40 ปีที่วัดแล้วนะ
40 ปีเหรอปีนี้โอ้ ที่ผมเคยมาถ่ายนี่ปกตินี่คือที่คุณผู้ชมเห็นนี่ก็คือมันจะเงียบเหงาหน่อยนะแต่วันนี้นี่คนละเรื่องเลย ดูลานจอดรถดูที่จอดรถข้างหลังนี่เต็มหมดเลยนะครับไม่มีที่จอดเลย นี่มีสาคู
เห็นป่าอุบล
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีปีใหม่
คน
ส่งของเซนทูไทยนี่คุณผู้ชม นี่มีบริการรับส่งของนะฮะ
เบิ่งป่าอุบล ดีบล็อก
อันนี้ลาบหมู
แจกคนว่าเนาะ
ของแท้ นี่จากอุดร
คุณผู้ชมมา
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ได้ครับ
อาบีถ่ายเร็ว
อ่ะ
L
เป็น FC คุณผู้ชม
7
โอ้น่ารักนะเนี่ย น่ารัก
ไม่ได้ยิน
น่ารักนะเนี่ย โอ้ย โอ้
Maybe they're gonna move the same thing เนาะ
น่ารัก
เอาชอบบอก
น่า
รายการคุณผู้ชมเพราะว่า
อ๋อคุณผู้ชม
ชอบเรียก
อ๋อเหรอ น่ารักจังเลย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อเมโลดี้ค่ะ
เมโลดี้
ย้ายมาอยู่ที่นี่ได้2 เดือน
อ๋อเหรอครับอ๋อนี่เป็นคนประกาศเหรอ ดูเด็กคนนี้ขายเก่งมากเลย
คนละฟังของ ต้องจืดจาง
แหนมข้าวทอด
ฝากฟังสิ
อ๋อนี่เป็นโรงทาน อันนี้เป็นอาหารการกุศล
บ่ ต่างเคยได้ สัมพันธ์ ความสัม ทั้งสองฝั่งกันกลางด้วยสายนาที แต่
ประกาศอีกครั้งประกาศอีกเทื่อนึงแล้วผมมีรถปอร์เช่ Who has a Porsche red one please.
เอามาเป็น คนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ด เป็นอะไร เอาไปใส่แท็ก ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันอยู่นั้นหลากหลายทีเป็นจังใดพี่โศกหมานบ่นอ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้าน คนบ้าน คนบ้านเดียวกัน อายุดีแห้งที่เรา ที่ไม่
ประกาศอีกครั้งประกาศอีกครั้งใครมีรถเกียร์ ATR 9731 Who has Kia car เนาะ ATR 97.
นี่ไงข้าวหลาม เอาเปล่า นี่ครับ
ข้าวหลามยังมีอยู่ไหมคะ
เรามาช้าไป
ทอดเสร็จใหม่ๆเลยนะ
เอากี่ลูกซัมเมอร์ โอ้ทำแพ็กเกจอย่างดีไม่ได้ขายที่อื่นเลยเหรอแล้วถ้าจากงานหลังจากงานนี้แล้วไป
มีมันจะมีตลาดที่ไทยชิลีที่เคนนะคะมีวันที่28
อ๋อตลาด
มีทุกเดือน ใช่ค่ะ
อ๋อตลาดที่อยู่ในร้านอาหารนะเหรออ๋อโอเคยังไม่เคยไป โอเคครับบีเอาแซนด์วิชไปยังอยากลอง แซนด์วิชโบราณนี่ ผู้ชมแซนด์วิชโบราณนี่ นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวยเลย
ไม่ <laughs> เป็นไร ดูคนรอขนมครกนะเดี๋ยวเราต่อแถวซื้อขนมครกก่อนคุณผู้ชม ไม่ต้องง้อเทเดอร์โจละ
ก็อยู่นครพนม
เนี่ยมีคนมาบันทึกภาพเต็มเลย ขนมครก <laughs> สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ แย่งผมถ่าย
เราไม่ต้องรอเทเดอร์โจแล้ว <laughs> เอาแล้วปกติขายที่ไหนฮะเนี่ย
ไม่มีแต่ว่าพี่ เป็นแรกสมัครเล่นเหมือนกัน
อ๋อสมัครเล่น
พี่ไม่เคยลงแต่ว่าดาวทาวพี่เคยไปขายครั้งหนึ่งงาน
อ๋องานไทย
ไม่งานไทยไม่พี่ก็ไปทุกปีนะแต่ปีที่เราพี่ไม่ได้ไป
อ๋อถึงว่าไม่มี
พี่เป็นเจ้าแรกเลยขนมครกเนี่ย
โอ้นี่ฮะกำลัง
ตอนนี้มีวัฒนธรรมก็ทำเหมือนกัน
อ๋อ
ยากไง
โอ้ใช่ใช่ เป็นกระแสนะครับขนมครกนี่ ดูแถวคุณผู้ชมต่อแถวยาวเลย เห็นไหมฮะนี่มีกี่อันนะ1 2 3 4ทำไม่ทันต้องเพิ่มเตา อีก6
เตาแต่ว่า มันไม่มีคนไง
อยู่ในกองหลังเฮือนเขาละบ่เคยห่วงน้ำหัวแต่ในครัวกินเองเมื่อนี้ทำไม อดบ่ได้หลายที่หลายเทื่ออดบ่ไหลายที่หลายเทื่อเมื่อหลายเด้บ่มีนี่ไผบ่มีเมื่อเปลี่ยนแปลงจึงเลยแจ้งตำรวจใจว่าจับมีนะผิดกฎหมายและอยู่เฮือนเฮานี้ หอดยามตำรวจมาแม้แต่คนถือผ้ากาแลนไว้ขนาดบางคนก็ไปบังอยู่ศาสตร์บางคนสลาดก็ไปลงอยู่ไหแต่เบี้ยไผ่เล่าคนหัวใหญ่แล้วตัดสินใจก็โดดลงหนองน้ำหอดยามตำรวจมาตามหอดยามตำรวจมาตามแล้วบอกว่าอาบน้ำยังบ่อยากขึ้นยังบ่อยาก ให้ซื้ออยู่ในหนองนาตันให้ซื้ออยู่ในหนองนาตันทั้งหอยขึ้นกระดอกทั้งปีหน่อยกระดอกย่อมพอน้องยอมแดงคนดีให้
สุดท้ายเราไม่เอาละนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าลายยาวมากเลยขนมครก คนต่อแถวนะครับแล้วก็แม่ค้าทำไม่ทันเดี๋ยวรอไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับค่อยมาลองขนมครกตอนนี้ต้องกินขนมครกแช่แข็งไปก่อน ของกินเพียบแต่หาหมูปิ้งไม่เจอ หมูปิ้งอยู่ไหนเดี๋ยวเราไปตามหาหมูปิ้งกันดีกว่า ฮะ คือเรามาเจอพี่นันนะครับ พี่นันเป็นอาจารย์สอนอยู่โรงเรียนแถวบ้านผมเองนะครับ Maple Valley นี่นะครับ นี่ school district เดียวกันนะ ตามมาดูความประพฤติเด็กๆนะครับพี่นัน อยู่ความสุขปีใหม่ครับผมสวัสดีครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เสร็จพิธีถวายอาหารพระเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ญาติโยมออกมา รับประทานอาหารกันนี่นะฮะก็ เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ดูนี่คุณผู้ชมอาหารนี่เยอะมากนะอ้อมไปด้านนี้เลย มีใครมาเข้าแถวด้วยนะครับ ซัมเมอร์เอาไปเผื่อพ่อเอกด้วยนะ ซัมเมอร์ เผื่อพ่อเอกด้วยนะพ่อเอกไม่ได้ตักเลย ตักรวมไปเลยนะครับจานเดียว ปีนี้นะครับคุณผู้ชม คนเยอะจริงๆคือวัดกลับมาจัดงานเต็มที่นะครับเต็ม 100% ละ อุ้ยมีรถมาจอดตรงนี้ด้วยนี่เพิ่งเห็นเนาะ เหยียบลุยหญ้าขึ้นมาเลยเหรอ วันนี้ก็คุณผู้ชมครับ ผมก็ไม่แน่ใจ ใครดูคลิปนี้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะบางทีผมเดินชนญาติโยมที่มาที่วัดนี่ก็คือเราตั้งใจถ่ายภาพอย่างเดียวนะฮะต้องขออภัยด้วยถ้า เดินไปชนใครแล้วอ้าวพี่หน่อย พี่หน่อย ถ่ายตรงไหนก็เจอคุณบีกับน้องซัมเมอร์นะครับ คุณผู้ชม เราอุตส่าห์หลบมามุมนี้แล้วนะ โอ้
อ๋อช่อง djung TV
อ๋อใช่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับผม ขนมก็มีนะฮะคุณผู้ชมวันนี้ เยอะมากๆเลยอ่ะโอ้ยชอบกินอันนี้ ซัมเมอร์ขอนี้อันนี้ วันนี้นี่บรรยากาศนี่เรียกว่าคึกคักจริงๆนะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศให้เห็นว่าสงกรานต์ ของคนไกลบ้านนะครับคุณผู้ชมที่อเมริกานี้วันนี้นี่ คุณผู้ชมที่ดูนี้อาจจะแปลกใจนิดนึงนะสงกรานต์ที่นี่วันนี้นี่อากาศก็เย็นๆนะครับเดี๋ยวตอนบ่ายๆหน่อยก็จะร้อนขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่าก็ยัง10 กว่าองศานะฮะคุณผู้ชมไม่มีสาดน้ำนะฮะวันนี้ไม่มีสาดน้ำกันไม่มีที่นี่ไม่ได้เล่นน้ำนะฮะ ผมว่าจริงๆถ้าเล่นก็เล่นได้นะถ้าใช้น้ำอุ่นนะแต่ว่าถ้าน้ำเย็นนี่คงชัก อีกอย่างหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมผมว่างานนี้ขาดอะไรรู้ป่ะ ขาด แผงขายลอตเตอรี่คุณผู้ชมวันนี้มันต้องเป็นวันที่ซื้อลอตเตอรี่นะครับ สว่างครับ คุณผู้ชมกล้วยทอดนี้สุดยอดมาก เหมือนเมืองไทยเลยอ่ะ กินได้เป็นอีก10 อันนะบี อร่อยจริงๆ เดี๋ยวก่อนจะไปชมคลิปต่อไปนะครับผมต้องขอขอบคุณบริษัทน้ำจิ้มสุกี้ KNN นะครับที่สนับสนุนคลิปวิดีโอในวันนี้น้ำจิ้มสุกี้ของ KNN นะครับเขาจะมี4แบบให้เลือกด้วยกันแต่ละแบบนะครับก็จะมีสูตรเฉพาะวันนี้นะครับคุณผู้ชมที่ผมจะมาแนะนำคือน้ำจิ้มเนื้อย่างเกาหลีหมูกระทะต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าผมได้ทดลองแล้วอิจฉาคนที่อยู่เมืองไทยมากๆเลยนะครับที่อเมริกาเนี่ยหาน้ำจิ้มแบบนี้ยากมากน้ำจิ้มเนื้อย่างเกาหลีนะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบหมูกระทะปิ้งย่างในยุคปัจจุบันนะครับรสชาติก็จะเปรี้ยวหวานกลมกล่อมที่สำคัญเลยคือเผ็ดน้อยผมเป็นคนทานเผ็ดไม่เก่งนะครับคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบเผ็ดก็สามารถเติมพริกหรือว่ากระเทียมเพิ่มได้น้ำจิ้มสุกี้ของ KNN นะครับมีวางขายมานานมากกว่า 26 ปีแล้วนะครับเป็นเครื่องหมายการันตีได้เลยว่าคุณภาพแล้วก็ความอร่อยเป็นที่ยอมรับตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วที่ไทยฟู้ดเฟรชมาร์เก็ตแมคโครโลตัสบิ๊กซีและโกโฮเซลทุกสาขาทั่วประเทศไทยคุณผู้ชมท่านไหนที่มีโอกาสแวะไปนะครับอย่าลืมซื้อกลับบ้านติดไม้ติดมือไปสักขวด2ขวดนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนต้องขอขอบคุณบริษัทน้ำจิ้มสุกี้ตา KNN อีกครั้งนะครับที่สนับสนุนคลิปวิดีโอในวันนี้ เหนื่อยไหมครับเนี่ย เหนื่อยไหมครับผมมารอบ2แล้วเนี่ยอร่อยมากเลย
รู้เปล่าขายจนสร้างวัดได้หลังหนึ่งแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ คือนี่ทำมานานแล้ว
ทำตั้งแต่วัดอยู่เต็นท์นู่นนะ
โอ้
เมื่อก่อนขายอยู่ตรงนู้น
อ๋อตั้งแต่วัดยังไม่ได้สร้างเป็นศาลาเลย
เมื่อก่อนขายสามกระทะนู่นนะ ทั้งมันเผือกกล้วย
โอ้นี่ของอร่อยอยู่นี่ครับคุณผู้ชมโอ้
แล้วอยู่อันนี้ไม่ต้องซื้อ อันนี้ให้
อ๋อนี่ให้โอ้ขอบคุณมากเลยครับ ไอ้ตรงนี้อร่อย ร้อน แค่แป้งก็อร่อยแล้วอ่ะซัมเมอร์ลองดิ แค่แป้งก็อร่อยแล้ว คุณป้าบอกคุณป้าขายมา ตั้งแต่วัดนี้ยังไม่ได้สร้างศาลาเลยนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็รายได้นี้ก็ช่วยวัดนะครับ มาช่วยบำรุงวัดนะฮะ ปีนี้นะสังเกตนะว่าจะมีเด็กรุ่นใหม่ๆเยอะนะฮะคนไทยลูกครึ่งอะไรเงี้ยนะฮะคุณผู้ชมเยอะแยะไปหมดเลยที่นี่วัดนี้นะครับมีคนไทยคนลาวคนเขมรเยอะนะฮะคุณผู้ชม
Everybody.
อ๋อสวัสดีครับครับขอบคุณนะ
ร้อยไปแล้ว
โอ้ยเยอะงั้นเลยเหรอบี โอ้ขอบคุณมากเลยนะฮะ
นี่
ข
ยูเอาไปใส่อบอีกหน่อยมันจะได้
อให้ขายต่อไปอีก50 ปี100 ปีนะครับ
เลิกแล้ว
ครับอายุมั่นขวัญยืนขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
รถกันดีๆนะ
ครับผม
ปากไม่
กล้วย
โปรดสงสารปราณีและเห็นใจ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนจะจบคลิปวันนี้นะครับผมอยากฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเผื่อคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมครั้งสำคัญครั้งนี้นะครับวันที่ 5 พฤษภาคม 2567 นะครับจะมีงานใหญ่งานหนึ่งนะครับเป็นงานผ้าป่าสามัคคีที่วัด Clear Mountain Seattle Washington นะครับเผื่อคุณผู้ชมท่านไหนที่อยู่ใกล้หรือว่าถ้าคุณผู้ชมไม่มีเวลาไปนะครับก็สามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้ทางออนไลน์นะครับกิจกรรมจะเกิดขึ้นวันอาทิตย์นะครับฟังธรรมเทศนาแล้วก็เป็นพิธีมอบผ้าไตรจีวรให้กับพระอาจารย์ชยสาโลภิกขุนะครับท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดป่านานาชาตินะครับท่านจะมาร่วมในงานวันนี้ด้วยนะครับในงานนะครับก็จะมีพิธีต้อนรับนมัสการพระอาจารย์ชยสาโลภิกขุนะครับนั่งสมาธิฟังธรรมถามตอบปัญหาธรรมะนะครับแล้วก็ร่วมพิธีถวายผ้าไตรจีวรนะครับแล้วก็เป็นการถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกนะครับถ้าคุณผู้ชมไม่สะดวกนะครับกิจกรรมครั้งนี้เขามีทางออนไลน์ด้วยนะครับเป็นทาง Zoom แล้วก็ Zoom Link นะครับรายละเอียดต่างๆนะครับวันเวลาสถานที่แล้วก็ลิงก์ที่จะเข้าไปผมจะทิ้งไว้ให้ที่ข้างใต้คลิปนี้นะครับสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่ทางวัด Clear Mountain นะครับก็อยากให้ทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับและถ้าใครทราบข่าวนี้นะครับก็ช่วยกระจายข่าวกันต่อไปนะครับขอขอบคุณมากๆเลยครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมก็พาคุณผู้ชมมาเที่ยวสนุกๆงานวันสงกรานต์ festival นะครับที่วัดไทยในอเมริกานะครับเดี๋ยวผมและครอบครัวต้องขอลาไปก่อนนะครับก็ขอให้คุณผู้ชมทุกคนมีความสุขมากๆสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับแล้วพบกันใหม่ในช่อง djung TV สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับคุณ